ระลึกถึง ภัตตาหารทั้งหลาย เปรียบเสมือนว่า กำลังอยู่ต่อหน้าเราแล้ว <coughs> นึกถึงบุญคุณ เพราะโดยปกตินี่ เราคงจะเคยเห็นหรือเคยเป็นเอง กินเล่นๆ กินไปเล่นไป ไม่ได้นึกถึงบุญคุณพระคุณอะไรเลย ของอาหารที่กำลังเคี้ยวอยู่ ยิ่งแต่เคี้ยวไปแล้วใส่ปากไปแล้วนี่ ยิ่งเหมือนไม่มีค่าเลย รังเกียจขยะแขยงเพราะเปื้อนน้ำลาย ถ้าว่าไปเจอ สิ่งที่มันแปลกปลอมเข้าไปเช่น มีก้างมีกรวด แทบถมทิ้ง ถุยทิ้งถมทิ้ง นะถึงบอกนั่นแหละ เหมือนกับโอ เป็นของที่น่ารังเกียจซะเหลือเกิน เป็นของที่ด้อยค่าเหลือเกิน รีบถุย จะคายเฉยๆแบบสุภาพสุภาพกระมิดกระเมี้ยน ก็ยังไม่ทันใจนะ โกรธ มันแฝงไว้ด้วยความโกรธเล็กๆมันถึงขนาดต้องให้ออกจากปากไวๆเลยมีคำว่า ถมหรือว่าถุย เป็นภาษาพื้นเมืองพื้นบ้าน นะ โอ้ ถ้านึกถึงความเป็นจริงแล้วอะไรอ่ะ รังเกียจเรามากเลยเหรอ เราต่ำต้อยขนาดเธอ จะผลักไสแบบ สยิวหน้า <laughs> รังเกียจ อย่างนั้นเลยหรือ โอ้ย ถ้าเราไม่บวชก็ไม่เคยคิดเหมือนกันนะวะ ปัญญาในแง่นี้มุมนี้ไม่เกิดเอา ไม่เกิด ก็เลยว่าโอ้ย กิริยาอาการ อันไม่ดีเหล่านี้ก็ถือว่า บาปนะ ถือว่าเรายังคิดชั่วประพฤติชั่ว เรายังเนรคุณอยู่ โดยไม่รู้ตัวนั่นเอง รังเกียจสิ่งที่มีคุณอย่างยิ่ง และอาหารที่ถูกเคี้ยวไปถูกคายถูกถมทิ้งนั้น มีความผิดอะไรหรือ โอ้มันอยากเผ็ดนะ คนที่ไม่ชอบเผ็ด เจอเศษพริกเม็ดพริกเข้าไปนิดนึงโดยไม่รู้ตัว แต่ตัวเองนั่นแหละ เป็นคนที่หยิบใส่ตักใส่ ในปากของตัวเอง ตักลวกๆเอง เผลอสติเอง พอไปเจอรสเผ็ดขึ้น รังเกียจมาเป็นนิสัยแล้วตั้งแต่แรกโอ้รีบถมรีบถุยรีบคาย <coughs> แถมโกรธอีก เกลียดพริกโกรธพริก โกรธรสเผ็ด ใครทำเนี่ย โอ้เจ้าอารมณ์เหลือเกินเนาะมนุษย์นี่ ไม่ขอบคุณแถมยังเนรคุณอีก อารมณ์อย่างนี้อย่ามีนะ อารมณ์นี้ฉากนี้ในชีวิต เอาไปคิดให้ละเอียดนะใครผิด เราผิดเหรอ ตักเราเข้าไปเอง เผลอเอง เรามีหน้าที่เผ็ดของเราอยู่อย่างนี้ ไม่มีเราสิขนขวายหา พริกแพงบน ไม่มีพริกเลยไม่สามารถจะแกงได้ จะไม่อร่อยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เราถูกคนที่ชอบชม เราถูกคนที่ไม่ชอบ รังเกียจ โอ้ เราก็ไม่รู้ ว่าใครจะชอบเราบ้างเกลียดเราบ้าง เนี่ยอาหารทั้งหลาย ลองคุยกับมันบ้างสิแล้วก็ให้สมมุติว่ามันโต้ตอบได้ มันถามได้มันตอบเป็นนะ เราจะรู้เลยว่าโอ้เรานี่ เสวยอารมณ์ อะไรที่ไม่ขัดใจไม่ถูกใจนี่ ที่มันขัดใจนี่ เกิดขึ้นแล้ว ในจิต หลายอย่างที่มันไม่ได้ระบายออกมาภายนอก แต่หลบอยู่ตามหลืบตามซอกในจิตดวงนั้นแหละ มันทำให้จิตบริสุทธิ์ไม่ได้ ผ่องใสไม่ได้ ยังไม่สิ้นเชิง นั่นแต่ใครจะมองแต่ภายนอก โอ้มองฉันผิดแล้วถ้าอย่างเงี้ย ฉันเก็บไว้ซอกเล็กมุมน้อยอีกเยอะเลย ขึ้นชื่อว่ากิเลสนะ กิเลสที่คุ้นเคยกิเลสที่เกิดขึ้นสติปัญญาฉันยังละเอียดไม่พอที่จะเข้าไปแทงตลอด ใช่ทางนั้นเลย โอ้ สมควรแก่การยกย่องอย่างยิ่งในคำว่าบริสุทธิ์เนี่ย คำว่าละเอียดคำว่าวิจิตรนี่ งั้นเราต้องเก็บเล็กผสมน้อยเหล่านี้อีก ต้อง ทำความสะอาด ในซอกเล็กซอกน้อยของตัวเองอีกมากมายเลยถ้าอย่างนี้ มันถึงต้องมี สติไง แล้วก็ปัญญา สติคอยตรวจดูให้ทันกับเหตุการณ์ของมัน เพราะตอนนี้มันมี ความนึกความคิดเช่นใด ขุ่นมัวหรือผ่องใสนั่นแหละ ธรรมลม รู้อยู่ในธรรมะ อารมณ์ ใช่ไหมมีสติรู้อยู่ สติปัฏฐานสี่ไง รู้อยู่ในกายรู้อยู่ในเวทนารู้อยู่ในจิตรู้อยู่ในธรรม อันนี้แหละ ธรรมะความจริงแปลว่าสรรพสิ่งทั้งหลาย ที่มันมีอยู่ อะไรที่มันเป็นนิสัยที่ ไม่ดี ไม่ใช่มีเอาไว้แอบ เมื่อปฏิบัติทำไปถึงจุดหนึ่ง มันคิด มันพิจารณา ที่จะทำลาย ที่จะเอาออกมาตีแผ่พร้อมจะประจานตัวเอง แก ฉันไม่ใช่วิเศษวิโสหรอกแกเข้าใจผิด เหมือนจะบอกกับทุกคนได้อย่างนั้นว่างั้นเถอะ เห็นใครชั่วใครผิด พอสารภาพ เราผิดอะไรนี้โอ้ฉันผิดเยอะมากกว่าแกอีก ฉันเป็นเยอะกว่าแกอีก หรือไม่งั้นก็โอ้รับกันเลย ฉันก็เป็น ฉันก็เป็น แกยังไม่หายด้วย ไม่รู้เมื่อไรมันจะได้ดิบได้ดี เขาจะไม่ปกป้อง ตัวเอง ไอ้ตัวปกป้องตัวเองตัวนี้แหละ มันเป็นที่หลบที่ซ่อนของกิเลส มีเครื่องป้องกันให้ตัวเองเรียบร้อย ฉันไม่ดีตรงไหนเหรอเนี่ยโอ้โห นะ เพราะฉะนั้นคนที่ปฏิบัติธรรมไปถึง สภาวะ ธรรมตามความเป็นจริงนั้นมันจะเปิดเผย จะมีนิสัยเปิดเผย มันจะหมดนิสัยปกปิด ซึ่งกรรมชั่วนะ อย่างน้อยมันก็ไม่ปกปิดกับตัวเอง ไม่หลอกกับคนอื่นแม้มันจะไม่ได้พูดออกมา แต่มันก็จะอบรมสั่งสอนตัวเองอยู่ทีๆเลยนะ ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ ไม่ได้เอาอีกแล้วเหรอ เผลออีกแล้วเหรอไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ มันถูกลงโทษอยู่เรื่อยๆปรับ จะปรับมัน ปรับมันถึงขั้นที่ว่าไม่กินบ้าง ไม่นอนบ้างนั่นแหละ ไม่พูดกับใครมันเลย พูดไปก็ผิดพูดโดยการไม่ใครไม่ไต่ตองไม่รู้ละ ใครจะน้อยเนื้อต่ำใจในคำพูดบ้างโอ้อย่างนี้อย่าพูดเลยแก อะ ใบ้ซะดีกว่ามันก็เลยมีการเข้ากรรมฐานกันบ้างปิดวาจาบ้างนั่นแหละ เพื่อจะไปอบรมไปอัด ไอ้สิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันชั่วในดวงใจทั้งหลายอะนะ มันจะว่าเขาเข้ากันไปทำไม ในห้องแคบๆในห้องเล็กๆหรือในถ้ำในป่าเปี่ยว ไปวิเวก ไปฝึกอยู่คนเดียวคนเดียวนะ นี่แหละมันจะไปค้นตัวเหล่านี้ แต่ต้องได้หลักได้แนวไปแล้วนะ ถ้าไม่มีความประสงค์ไม่รู้หลักรู้แนว ไม่รอดเหมือนกันว่าจะเข้า7 วันโอ้2 วันฉะนั้นเราออกมาคุยจ้อเลย ทำไมไม่ไหวว่าอึดอัด ถ้ามันยังไม่ ธรรมะยังไม่เกิดเป็นพื้นฐานเลย สภาวะธรรมยังไม่มีเลยเข้าไม่ได้หรอก เข้าไม่ได้ อดที่จะฟังอดพูดไม่ได้อดที่จะฟังก็ยังไม่ได้ ออกมาฟังเขาคุยกันดีกว่า <laughs> ไปนั่งอยู่ใกล้ๆวงปานะนะ ติดป้ายไว้ปิดวาจา <laughs> นะแต่โอ้ยสนใจที่จะฟังคนนั้นคุยคนนี้คุยเนี่ยอันนั้นคือเรียกถ้าอินทรีย์มันยังอ่อน หมายถึง ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาเนี่ยมันยังอ่อน มันก็จะต้องเป็นอย่างนั้น แต่แข็งแกร่งเป็นไง คนมันก็คุยกันทั้งวันทั้งคืนแหละทั่วโลก เรื่องที่มันคุยโอ้อยากรู้อะไร ไปรู้แค่วงเดียวเนี่ยมันคุยเรื่องนี้เรื่องนี้โอ้โหอีกล้านล้านวงเลย ทั่วโลกอะ ที่แกไม่ได้ไปยินไม่ได้ไปฟังอะ มันจะต้องได้ยินได้ฟังจนครบเลยเหรอ ใครจะคุยว่ายังไงใครจะพูดว่ายังไง มันจะเกิดเรื่องราวอะไรยังไง เราจะต้องตามรู้เหล่านี้ของคนบนโลกเลยเหรอ นะ บอกเฮ้ย คงไม่ใช่อะว่ะคงไม่ใช่หน้าที่เราอะ อันนี้ก็เรียกว่าปัญญินทรีย์ ไอ้ปัญญาที่จะฉุกคิดถึงเรื่องเหล่านี้มันเกิดหรือยัง มันมีหรือยัง ถ้ามีแล้วนั่นแหละมันถึงจะอยู่ได้ มันถึงจะเฉยได้เงียบได้ แต่พอผลที่สุดถ้ามันเกิดเป็นสภาวะธรรมในจิตจริงๆนี่ มันไม่ด่าอยากได้ยินได้รู้เลยนะ ในเรื่องราวต่างๆทั้งหลายของใครๆเนี่ย ใครมันจะเป็นไงใครมันจะพูดว่ายังไงโอ้ ก็อุตส่าห์หลบอุตส่าห์หลีกอยากจะหลีกจะเล่นไปให้พ้นเนี่ย มันจะมีญาณชนิดนี้ อารมณ์อย่างนี้แหละ เรียกว่าญาณ มันไปถึงความ นึกความคิด ที่ไม่อยากจะยุ่งจะสุงสิง กับอะไรอะไรนั่นแหละ มันจะมีตัวนี้นั่นแสดงว่าตัววิเวก ตัวปลีกหลีกเล้น มันกำลังทำงานได้ผล มันจึงไม่อยากรู้เรื่องอะไรอะไรของใครๆ ดังนั้นอารมณ์ตรงนี้แหละท่านถึงบอกอ่ะนั่นแหละเป็นองค์ประกอบ เป็นคุณสมบัติ ของการที่จะเข้าไปรู้ธรรมะที่ลึกซึ้งขึ้น เขาเรียกว่านิสัยปลีกหลีกเล้น วิเวก มันกำลังจะเกิดขึ้นแล้ว กับเธอ มีไหมอารมณ์นั้นมีไหม ถ้ามีนี่โอ้ ถึงบอกไงไปทำข้อวัดอย่าคุยกันในขณะทำข้อวัด จ้องที่จะไปคุยกันนู่นนี่นี่นี่ พยายามหลีกเลี่ยงอ๋อ ถ้าเด็กจะได้เข้าใจนะทำไมอ่ะ คุยไม่ได้เหรอ ท่านจะสร้างนิสัยธรรมให้เรานั่นเองที่ท่านบอกอย่าคุยกัน ให้มันเป็นเรื่องเป็นราวไปถ้าจะคุยนะ กวาดเสร็จทำกิจของตนของตนเสร็จแล้ว สงน้ำถงซ่าเสร็จแล้วไปนั่งคุยกันเลยนัดหมายกันเป็นล่ำเป็นสันเลย เป็นเรื่องเป็นราวเลย คืนนี้ จะไป สนทนาธรรมด้วยนะ นะ อย่างนี้เป็นต้น นั่นเรียกว่านิสัยธรรมมันเกิด เพราะฉะนั้น สิ่งใดทั้งหลาย ที่ท่านพร่ำท่านสอนไป ยังขัดอกขัดใจเราอยู่ เอาไอ้ที่ขัดอกขัดใจนั่นแหละไปพิจารณาให้ถ่องแท้หาเหตุผล เพราะอะไรเหรอ จึงกล่าวอย่างนั้นจึงบอกเช่นนั้น จึงสอนอย่างนั้นต้องการอะไร ต้องการให้มันเป็นเช่นใด มันมีโทษตรงไหนเหรอ มันเป็นคุณอย่างไรหรือเนี่ยหาให้เจอ หาให้เจอ ไอ้ตรงที่ปฏิฆะอยู่ทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละหาให้เจอนะ มันต้องมีเหตุผล ท่านคงไม่กล่าวโดยไม่มีเหตุผล และท่านก็คงเห็นโทษแล้ว ถ้ามันเกิดขึ้นแล้ว มันเป็นเหตุแห่งการขุ่นมัวเศร้าหมอง มันเป็นเหตุแห่งการทำลายมรรคผล เอาละ พยายามเดินตามมรรคเขาไว้ ตามทางเขาไว้ เพื่อจะนำไปสู่จุดหมายปลายทาง คำว่าสมปรารถนาจึงพอจะเกิดขึ้นบ้าง นิมนต์เชิญตามอัธยาศัย